V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ สอง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี เครื่องดื่มโค้ก
ผู้หญิงที่หลายต่อหลายคนเรียกเธอว่านางฟ้านั่นคือตุ๊กตาครับ วันนี้ทีมงานของ V Reporter ครับจะพาไปเจาะลึกถึงบ้านของเธอ ว่าบ้านของนางฟ้าจะใช่สวงสวรรค์หรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี V Reporter นะคะ ก็แม่นั่งรออยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่า บ้านหนูเป็นยังไงวันนี้นะรกหน่อยนะคะ แล้วก็เล็กนิดนึง นี่ก็เป็นห้องรับแขกนะคะ มีอยู่สองห้อง ข้างในเป็นห้องนอนก็อย่าเข้าไปเลย เพราะว่า มี สัตว์หลายชนิดอยู่ข้างในนะคะ <laughs> รกมากนะคะ นี่ก็ทำเองนะคะ นี่เป็น The Beatles นะคะ เป็นไอดอล อันนั้นก็จะเป็นโซนกีตาร์นะคะ มีกีตาร์ไฟฟ้า มีกีตาร์ของพี่ชาย มีอูคูเลเล่นะคะ ก็มีหนังจำนวนมาก ตุ๊กตาชอบดูหนังมาก ก็จะดูนี่แหละ นั่งดูตรงนู้น ข้างล่างก็จะเป็นแบบ อุปกรณ์เกี่ยวกับดนตรีนะคะ มีเอฟเฟกต์ไมค์ อันนี้ไม่เกี่ยวนี่เกมเพลย์ นะคะมีเปียโนอะไรประมาณนี้ ของทุกอย่างมันจะไม่ใช่ของที่ มันเป็นวิธีใช้ของมัน อันนี้แบบจริงๆไว้ปลูกต้นไม้ ก็มาใส่เหรียญ แต่ส่วนใหญ่จะได้มาจากตลาดนัดค่ะ ก็ feedback จากสามรอบที่ผ่านมานะคะ แต่ละรอบก็จะแบบไม่เหมือนกัน รอบรอบปลายน่าจะแบบ เป็นรอบที่ peak ที่สุดเลย คนก็จำได้เยอะขึ้นนะคะ มาขอถ่ายรูปเยอะขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีเด็กๆมาขอให้สอนร้องเพลงคิมิกาหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนเข้ามาทักแม่เยอะ
ใหญ่ไม่ก็ก็คนก็ทักเหมือนกัน แบบไปไป ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนมาทักอะไรอย่างเงี้ยว่าลูกสาวเก่งนะอะไร
อืม อ๋อแล้วทัก ทักแม่ใน เฟซบุ๊ก เยอะ
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นและเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบ นี้เธอคงจะเดิน
มาจริงจังเรื่องร้องเพลงนี่ก็ตอนอยู่ ซี ยู Band ค่ะมหาลัยรู้สึกว่าพอเราลงลึกในเรื่องดนตรีแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบมันจริงๆ
อืม ก็อยากให้เขาเป็นเป็นนักร้องเพราะบอกแม่แม่เคยแม่เป็นนักร้องเป็น
เพราะแม่เคยแม่เราเคยร้องแม่เป็นนักร้อง
ของโรงเรียนเคยเป็นนักร้องของโรงเรียนแล้วก็
แม่อยากให้ร้องเพลง
อยากให้เขาร้องเพลงแต่เขาบอกเขาไม่เอาหนูจะเป็นแดนเซอร์
แม่ อยากเป็นแดนเซอร์
And maybe empty, all weightless, and maybe find some peace tonight.
ค่ะคุณแม่จะมาร้องเพลงให้ฟังนะคะเป็นการร้องเพลงร่วมกันครั้งแรก หนึ่งสองสาม จากวันนี้ นั่นคือที่สุด
เธอคือที่สุด
ฉัน
ฉัน รักเธอที่สุด ไม่ว่านานเท่าไหร่
จะไม่หยุดรักเธอเลย
จะไม่หยุดรักเธอเลย
จากวันนี้เธอคือที่หนึ่ง ฉัน ให้เธอที่หนึ่งถึงฉันไม่คิดว่าฉัน
ไม่ จะ จะรัก
จะรักใคร ได้เท่านี้แหละ
ได้เท่านี้เลย